ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ราชธานีอโศกนะคะ กิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ เป็นวันแรกของงานพุทธาภิเษกสุดยอดปาฏิหาริย์แห่งพุทธครั้งที่ สี่สิบห้า นะคะ ซึ่งก็จะเป็นงานที่เชื่อมร้อยเข้าสู่งานตลาดอริยะครั้งที่ สี่สิบสอง นะคะ ณ วันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า เมษายนนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำกิจกรรม สองกิจกรรม สองงานร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ก็คือช่วงบ่ายแบบนี้จะเป็นการลงฐานงานแล้วก็พบสมณสิกขมาศประจำกลุ่ม วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าพี่น้องนะคะ ที่ทยอยมาเข้าร่วมงานนะคะ จะมีการลงทะเบียนตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ แต่ว่าการแบ่งกลุ่มนั้นก็จะเกิดขึ้นโดยการแบ่งรายชื่อนะคะ จากการมาลงทะเบียนเป็นทั้งหมด สิบ กลุ่มด้วยกันนะคะ ในปีนี้ก็ถือว่าเป็นการสลายนะคะ สลายกลุ่มสลายรูปแบบเดิม แล้วก็ท่านใดที่ไม่มีรายชื่อก็สามารถนะคะที่จะเข้ากลุ่มต่างๆได้นะคะ ตามอัธยาศัยเพียงแต่ว่าต้องทำขบวนการกลุ่มจนครบ เจ็ด วันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ก็ถือว่า กำลังพี่น้องเหล่านี้ญาติธรรมทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมในวันงาน ก็จะถือว่าเป็นกำลังหลักเลยนะคะ ที่จะช่วยกันบำเพ็ญเตรียมงานตลาดอริยะไปพร้อมๆกัน แล้วก็การมาปลุกเสกพระแท้ๆที่เกิดขึ้นนี้ก็คือเพื่อที่จะฝึกฝนนะคะ เป็นการปฏิบัติธรรมแบบเดินมรรคมีองค์แปดทำกิจกรรมการงาน แต่ก่อนที่จะไปลงฐานงาน โดยหลักๆนะคะ ในช่วงบ่ายจะเป็นฐานงานที่ทำบริเวณอาคารเฮือนบวรนะคะ ที่จะจัดงานตลาดอริยะ ส่วนช่วงเช้าจะเป็นกสิกรรมไร้สารพิษนะคะ ตามจุดต่างๆ อันนี้ก็จะสามารถตรวจรายชื่อได้นะคะ นี่ทางญาติธรรมนะคะ อาร์ อาร์ ก็กำลังตรวจรายชื่อในแต่ละกลุ่ม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการพบกลุ่มของแต่ละกลุ่มในภาคบ่ายวันนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันแรกนะคะ ก็อาจจะยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งที่เห็นก็คือการเตรียมความพร้อมของแต่ละท่านนะคะ ที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ก็พร้อมนะคะ ที่จะสลายกลุ่มสลายรูปแบบต่างๆนะคะ อันนี้บริเวณใต้เฮือนศูนย์ศูนย์ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่มีการพบกลุ่ม เราก็จะพาไปดูบรรยากาศนะคะ ก็จะมีการแบบแนะนำตัวเองนะคะ แล้วก็ได้พบสมณะสิกขมาศประจำกลุ่มนะคะ ซึ่งแต่ละกลุ่มก็ถือว่าหลังจากที่พบกลุ่มในวันแรกแล้วนะคะ ก็ต้องทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ จนกระทั่งถึงวันงานเลยทีเดียวนะคะ ทั้งหมด เจ็ด วันที่ต้องทำกิจกรรมร่วมกันเป็นขบวนการกลุ่มนะคะ ที่พ่อครูหล่อหลอมให้พวกเรานะคะ ชาวญาติธรรม ชาวอโศกได้ฝึกฝนเรียนรู้ แล้วก็อยู่กันเป็นชุมชนแบบสาธารณโภคีนะคะ หรือว่าเป็นชุมชนที่ มีความสามัคคีกันนะคะเป็นเอกีภาวะ เราก็ใช้หลักสารณียธรรมของพุทธพจน์เจ็ดนะคะนี่เราก็จะเห็นนะคะแสงอรุณที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะก็ ได้เห็นนะคะแต่ละท่านก็มีความเบิกบานมีฉันทะนะคะนี่เป็นกลุ่มแรกที่อยู่ใต้บริเวณเฮือนศูนย์ศูนย์เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศการพบกลุ่มในแต่ละ จุดนะคะซึ่งมีทั้งหมดสิบกลุ่มด้วยกันในครั้งนี้นะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ทางด้านขวามือของใต้เฮือนศูนย์ศูนย์นะคะยังมีจุดอื่นๆก็กระจายพื้นที่ทั้งหมดแปดจุดด้วยกันนะคะเท่าที่เราทราบจะมีที่เรือรามจักรด้วยนะคะหลายๆคนที่ติดตามราชธานีอโศกอยู่ก็ดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะคะจุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะคะที่มาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ อ่า <laughs> นะคะเราก็จะเห็นบรรยากาศญาติธรรมมาจากทั่วทุกสารทิศนะคะมาเตรียมตัวเพื่อช่วยเหลืออ่าแล้วก็ช่วยเป็นกำลังในงานตลาดอริยะด้วยนะคะแต่ว่าก่อนจะถึงวันงานตลาดอริยะอันนี้ก็เป็นการฝึกซ้อมจอมยุทธนะคะเมื่อเมื่อเช้านะคะท่านใดที่เคย ได้ฟังธรรมเมื่อเช้านี้ตอนที่ท่านเดินดินนะคะกับท่านอาจารย์หนึ่งท่านบินบนนะคะ ท่านก็บอกว่าเราจะเป็นจอมยุทธก็จะต้องฝึกฝนในการที่จะยืดหยุ่นนะคะแล้วก็ทำงานร่วมกันกับหมู่กลุ่มไม่ใช้หอกปากนะคะมีอาวุธต้องไม่ยึดนะคะอันนี้เราก็เห็นบรรยากาศใต้เฮือนศูนย์ศูนย์ตอนนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งกลุ่มซึ่งก็จะมีสมณะสิกขมาศประจำกลุ่มแต่ละกลุ่มนะคะแล้วก็มีสถานที่ประจำของตัวเองก็จะเห็นมีความหลากหลายญาติธรรมที่มาร่วมด้วยช่วยกันที่จะเป็นกำลังหลักนะคะในการเตรียมความพร้อมเข้าสู่งานตลาดอริยะตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่แปดวันแล้วเท่านั้นเองนะคะก่อนจะถึงวันที่สิบสามเมษายนวันนี้เป็นวันที่ห้าแล้วนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นงาน ปลุกเสกนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปเดินชมจุดอื่นต่อนะคะนี่ก็คือบรรยากาศที่เราเห็นใต้บริเวณเฮือนศูนย์ศูนย์นะคะกับ ป้ายสวยๆนะคะปลุกเสกพระแท้ๆของพุทธครั้งที่สี่สิบห้าณบวรราชธานีอโศกท่านใดที่สนใจนะคะอยากจะติดตามชมได้ทุกช่องทางของ Boonniyom TV นะคะก็ทั้ง Facebook YouTube ก็จะมาถ่ายทอดให้เห็นบรรยากาศสดๆแบบนี้นะคะแล้วก็ได้นับถอยหลังเข้าสู่ตลาดอริยะซึ่งถือว่าเป็นงานใหญ่ประจำปีของชาวอโศกทีเดียวนะคะที่มาร่วมเสียสละในวันนี้ในรอบนี้ก็เป็นตลาดอริยะครั้งที่สี่สิบสองแล้วนะคะส่วนงานปลุกเสกนั้นก็คือครั้งที่สี่สิบห้าแล้วนะคะจัดมาแล้วสี่สิบห้าปีค่ะตอนนี้นะคะ เราก็จะพา ไปจุดต่างๆบริเวณเฮือน บวรนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำกิจกรรมกันเนี่ยค่ะบรรยากาศสดๆนะตอนนี้